ได้ทั้งมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ มองไปทางไหนมันก็ไม่ใช่เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นวัตถุเป็นสิ่งของเป็นธรรมชาติรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอม มีความปรารถนา ในสิ่งใดได้สิ่งนั้นตามความปรารถนา แต่ปรากฏว่ามันก็เป็นเป็นทุกข์นั่นเอง ไม่ได้สิ่งใด ไม่อยากจะได้สิ่งใดแต่สิ่งนั้น ก็มันมีอยู่มันมีอยู่ตามธรรมดาแต่ปรากฏว่าก็เป็นทุกข์เหมือนกัน อยากได้ก็เป็นทุกข์ไม่อยากได้ก็เป็นทุกข์ ตอนหลังมาพระองค์ก็บอก ดึงดึงดึงมาได้ ตอนแรกก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าคงได้สิ่งเหล่านี้แล้วคงจะสะดวกสบายคงจะมีความสุข ของคนชั้นปุถุชน ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยเจ้า อันนี้หมายว่าตอนแรกพระองค์ก็ยัง บอกใครไม่ได้หรอก เพราะพระองค์แสวงหาอยู่ แต่ในที่สุดพระองค์ก็ทิ้งแนวทางอย่างแรก พระองค์ไปหาแนวทาง อัน ที่สอง เรียกว่าอัตตกิละกิละมัฏฐานุโยค อัตตกิละ มัฏฐานุโยค หมายว่าแนวทางที่ทิ้งทั้งหมด รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมอะไรต่างๆนานา ที่เป็นเรื่อง เอ่อ อะไรต่างๆที่อยู่ในโลกนี้ก็ทิ้งให้หมด ไม่ต้องเอามัน รูปสวยก็ไม่ต้องให้มีเสียงเพราะก็ไม่ต้องให้มีกลิ่นหอมก็ไม่ต้องให้มี หรือทรัพย์สมบัติเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามันเป็นกิเลส มันเป็นกิเลสจะต้องไปอยู่ในดงในป่าเสื้อผ้าก็ไม่ต้อง ใส่มัน ตลอดถึง รองทองรองเท้าก็ไม่ต้องใส่มัน ตลอดการกินก็กินแต่น้อยๆกินแต่ พวกผักพวก วัชพืช หรืออะไรต่างๆมันอยู่ได้ในดงในป่า เขาจึงว่าพวกนี้เป็นพวกฤาษี บำเพ็ญเพียร บำเพ็ญเพียร นานนับปี คือไม่ต้องไปกิน อะไรมากมาย กินแต่ลมกินแต่อากาศ อยู่ตามธรรมชาติ ที่จริงมันยิ่งกว่า <coughs> นกหนูปูปีก <coughs> นกหนูมันก็ยัง เที่ยวหากิน แต่ละวันละวันแต่สำหรับพวกนี้เนี่ย ปฏิเสธทุกอย่าง แม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องร่างกายเขาก็ไม่ต้องสนใจ แล้วก็จิตใจ เขาเข้าฌานนั่งสมาธิ ห้าวันสิบวันที่เขาก็ไม่ได้กินข้าว เพราะเนื่องจากว่า ข้าวถือว่าเป็นเรื่องกิเลส ปัจจัยสี่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของกิเลส เขาก็เลย เอ่อถือว่า แต่ว่าพระองค์ก็บำเพ็ญอยู่ แต่นับได้ ของพวกเราที่พระองค์ได้บำเพ็ญอยู่ ถึงหกปี ในส่วนนี้ถึงหกปี ขวนขวายศึกษา แต่จนกระทั่ง สำนักแต่ละสำนักเขาก็ยอมรับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทำได้ ถึงระดับสูงสุด ฌาน เก้าฌานหกฌานเจ็ดอะไรต่างๆที่เขาพยายามบำเพ็ญเพียรกันอยู่ในยุคนั้นสมัยนั้น พระองค์ก็ผ่านมาหมด จนในที่สุด พระองค์ก็ บอกตัวพระองค์เอง ในส่วนตนของพระองค์เองว่า นี่ก็ไม่ใช่แนวทาง นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็คือเป็นแนวทางของ ของพวกฤาษีชีไพร เป็นผู้ที่ทิ้งโลก เป็นผู้ที่ ถ้าจะ บอกแล้วว่าบรรลุบรรลุก็คือบรรลุถึงความ ไม่อยากไม่อยากได้ไม่เอาไม่เอาไม่มีมีเป็นไม่เอาไม่มีมีเป็นในที่นี้ก็คือไม่เอาวัตถุ พวกจิตนิยมนะ เอาแต่ทางจิตใจ ให้จิตใจมันเบาสบายเข้าฌาน ถ้าออกจากฌานเมื่อไหร่ก็กิเลสเกิด ความทุกข์ก็เข้าฌาน นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่อย่างนั้นแหละ ของคนชั้นว่า ว่าจักษุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว เกิด ในที่นี้ไม่ได้เกิดกับใครที่ไหน เกิดกับพระองค์ ในเดี๋ยวนั้นแหละ เกิดในเจ้าชายสิทธัตถะในขณะนั้นแหละ ก่อนหน้านั้นทำไมไม่เกิดไม่เกิดเพราะเนื่องจากว่ามันไม่ถูก ไม่ได้ปฏิบัติให้ถึง ก็ไปมัวคำกันอยู่ นี่หลังจากพระองค์ได้ ประพฤติปฏิบัติถึงที่สุด จนได้คำตอบ เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อย่างที่พวกเราได้สวดกัน ก็คือเกิดในใจของพระองค์ ในใจของเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อเกิดพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ มันจะมีโลกอะไรอะไรอีกที่จะไปยึดถือ สวรรค์โลกนรกโลก พรหมโลกเทวโลก มันก็อยู่ในชั้นที่ ต่ำๆยังอยู่ในโลกที่วุ่นวาย ปรุงแต่งอยู่ ส่วน โลกที่พระองค์ได้พบใหม่ เรียกว่าโลกุตระ คือไม่มีโลกโลกุตระแปลว่าไม่มีโลก มันมีแต่ความ สะอาดสว่างสงบ มีแต่ความไม่มีทุกข์ในโลกนี้ นั่งอยู่ที่ไหนนอนอยู่ที่ไหนไม่เป็นทุกข์ เพราะมันอยู่ในโลก จริงๆหมายว่าโลกมันก็อยู่ตามปกติอยู่ข้างๆรอบตัวของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละ แต่ว่าไม่กระทบ ไม่กระทบ สำหรับที่พระองค์ ได้อยู่เหนือโลก มีลูกมีเต้ามี อะไรต่างๆมันก็มีโดยธรรมชาตินั่นแหละ มีตาม ตามหน้าที่ ตามธรรมชาติมันก็มี แต่ว่า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ค้นพบแนวทาง เขาเรียกว่าในความรู้สึกของพระองค์เป็นแนวทางอันประเสริฐ เป็นแนวทางที่ พระองค์ก็เชื่อว่าไม่มีใครค้นพบในแนวทางนี้นอกเหนือจากพระพุทธเจ้า พระองค์จึงบอกว่าพุทธเจ้าทั้งหลาย พระองค์บอกว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเดินตามแนวทางอันนี้ ทุกรูปทุกนาม ไม่ว่าจะมีพุทธเจ้าผ่านมาแล้ว ในอดีตหรือพระพุทธเจ้าในอนาคต จะต้องอยู่ในแนวทางอันนี้ อันเดียวกัน องค์มั่นใจถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพระองค์จึงหลังจากพระองค์ได้ได้พบได้เจอพระองค์ก็ พยายาม หาสูตร อันนี้เขาว่ายังไงอันนี้เขา พูดยังไง เขาเข้าใจยังไงพระองค์ก็พยายามหา เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากได้รู้ ในส่วนตัวพระองค์แล้วทีนี้ พระองค์ก็หาวิธีการว่าจะทำยังไงคนจะเข้าใจ เริ่มตั้งแต่ว่า พุทธพุทธหรือพระพุทธเจ้าเนี่ย มีคนจะเข้าใจพุทธเจ้าเนี่ยอย่างไร พระองค์ก็บอกพุทธเจ้าในแง่ของ เอ่อ ที่พุทธเจ้าเข้าใจที่เจ้าชาย สิทธัตถะเข้าใจ พระองค์บอกว่าไม่ใช่ฉันไม่ใช่ตัวฉัน ไม่ใช่ร่างกายเนื้อหนังของฉัน ไม่ใช่ของ เจ้าสุโธทนะสิริมหามายาหรือไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นตัวเป็นตนของใครทั้งสิ้น ในความรู้สึกที่พระองค์ได้เจอ ไม่ใช่ อยู่ข้างบนข้างล่าง ไม่อยู่อยู่ที่นั่นที่นี่ พระองค์พยายามบอกว่าจริงๆที่เราเข้าใจเป็นอย่างนี้เพราะว่าท่านอาจารย์พุทธทาสท่านให้ความหมายมา เราก็ ขยายความตามความรู้สึกพอที่จะ พอเข้าใจว่า ความหมายของพระพุทธเจ้า ท่านก็ตั้งเป็นระดับให้ให้ เพื่อเพื่อแยกให้ชัดเจนพุทธเจ้าที่เป็นคน นี่ก็อย่างหนึ่ง ซึ่งเราไม่ต้องพูดถึงว่าคนคือพุทธเจ้าพุทธเจ้าคือคน เดี๋ยวนี้ท่านก็ตายไปแล้ว เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว ไม่เหลือแล้ว เหลือแต่ อัฐิเหลือแต่กระดูกของท่าน ยังอยู่ แต่ว่ายังอยู่ไม่แน่จะจะอยู่จริงหรือไม่อย่างไรเราก็ไม่สามารถที่จะไปพิสูจน์กันได้ ในส่วนนั้นที่เป็นตัวเป็นตน นี่พุทธเจ้าอย่างหนึ่ง พุทธเจ้าอย่างที่สอง คือพุทธรูปรูปเหมือน เหมือนอย่างที่พวกเราได้เคารพกราบไหว้บูชา อย่างเช่นพระตาตนพระแก้วมรกต พระชินราชอะไรต่างๆเป็นพุทธเจ้า ถ้าถ้าถ้าเด็กๆเขาบอกพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนก็จะต้องบอกเขาพุทธเจ้าอยู่ในโบสถ์ เพราะเขาคิดอะไร ยังไม่ลึกซึ้งพอ ทีนี้พุทธเจ้าในความหมาย ที่พระองค์ได้พบได้เจอ ที่เป็นเจ้าชายเจตะท่านไปค้นค้นเองพบเอง ท่านก็บอกว่าพุทธเจ้าเนี่ยคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธเจ้าคือความสะอาดสว่างสงบ พุทธเจ้าคือความไม่เห็นแก่ตัว พุทธเจ้าก็คือจิตที่มันอยู่เหนือโลก ไม่มีกามสุขาริกานุโยคไม่มีอัตตกิลมัฏฐานุโยคทั้งสองส่วนไม่มี นั่นแหละพุทธเจ้า นั่นแหละคือพุทธเจ้า ถามว่าพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสมบัติของใคร เป็นสมบัติของใครเป็นของผู้ใด เป็นของเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหม บอกว่าไม่ใช่ เป็นของสิริมหามายาเป็นของสุทโธทนะหรือพระเจ้าพิมสารพระเจ้าพิมพิสาร หรือพระเจ้าอโศกหรือไม่ ไม่ใช่ พระเจ้าเนี่ยเป็นของโลก เป็นของทุกคน เป็นของธรรมชาติ ก็เหมือนกิเลสมันเป็นของใคร กิเลสไม่ใช่ของใคร ว่าที่พระองค์ได้พิจารณาใคร่ครวญ ในในช่วงที่พระองค์ได้พบใหม่ๆที่จริงนิโรธมันมีอยู่ทั่วไป มันมีตั้งแต่พระองค์อยู่ในวังอยู่ในบ้านในเมือง แต่ว่า เราไม่รู้ หรือว่านิโรธจะต้องไปหาในดงในป่า หรือจะต้องไปอาบน้ำให้มันเย็นจะต้องไปกินน้ำแข็ง ให้มันเย็น เพราะพระองค์ เข้าใจไม่ถูกในช่วงนั้นหลังจากพระองค์ได้มองเห็นแล้วนะโอ้นิโรธนี่มันเกิดอยู่ก่อน คนเราไม่ได้โลภอยู่ตลอดเวลาไม่ได้โกรธอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่โง่อยู่ตลอดเวลา โง่เป็นบางโอกาส โง่เป็นบางเวลา ทีนี้โง่เป็นบางโอกาสก็บอกไอ้นอกจากนั้นมันมีอะไรอยู่ที่จริงมันก็มีนิโรธนี่แหละ ความไม่มีตัวตนความแรงต่ำก็มีอยู่ก่อนแล้ว แต่พอพอพอมายึดถือมันก็เกิดเกิดเสร็จแล้วมันก็นิโรธอีกเพราะธรรมชาติของนิโรธมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นของใหญ่ เป็นของโลก หมายถึงว่าความสงบนี่เป็นของใครเป็นของ เป็นของโลก เหมือนอย่างที่เราบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมรดกของใครเป็นของใคร ไม่ใช่เป็นของเจ้าชายสิทธัตถะ ไม่ใช่เป็นของเราคนเดียว น่าจะเป็นเป็นของของโลกนั่นแหละของโลก พวกสัตว์ มันมีพุทธเจ้าไหม พุทธเจ้ามันต้องการพุทธเจ้าไหม เราก็บอกว่าถ้าในแง่ของหลักหลักสัจธรรมเนี่ยมันต้องการทั้งนั้น ว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มันก็พยายามดิ้นรนพยายาม หลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดความ ทะเลาะเบาะแว้งวุ่นวายไม่ให้เกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆมันก็พยายามที่จะหา ที่พึ่งของมัน คือพุทธเจ้าเหมือนกัน ดังนั้นพุทธเจ้าของเขาเป็นระดับระดับสัตว์เดรัจฉานเพราะแกยังไม่มีสติปัญญาเพียงพอ แต่สำหรับผู้เป็นพวกเราเองซึ่งมีสติปัญญาเราก็มองเห็นว่า ก่อนหน้านั้นเราอาจจะมองว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นพระพุทธเจ้า เราก็สมาทานตั้งมั่นขอเจ้าชายสิทธัตถะเป็นที่พึ่ง ขอ หลักคำสอนของพระเจ้าเป็นที่พึ่งคือเจ้าคำสอนของเจ้าชายสิทธัตถะเป็นที่พึ่ง ขอพระสงฆ์ ซึ่งเป็นลูกชาวบ้านชาติ